จากที่ฝนตกไปนะครับ ฝนตกลมแรงนะครับ ข้าวโพดเราล้มลงหมดเลยนะครับ นี่มันต้นสูงต้นใหญ่แล้วเราก็ต้องมาค้ำเอาไว้นะครับ ค้ำเพื่อให้มันกระดกนะครับ ค้ำทั้งหมดเลยนะครับ งานใหญ่เข้ามาแล้วนะครับ พอกระดกแล้วมันก็ตอนนี้ ออกช่อแล้วนะครับ ออกช่อดอกแล้วครับ ต้องค้ำทั้งหมดเลยนะครับ ในตรงที่ต้นยังเล็กอยู่เราก็ไม่ได้ค้ำนะครับ พอเราค้ำไม่ไหวมันเยอะเกินนะครับ ปล่อยให้มันกระดกเองครับ เน้นค้ำแต่ต้นใหญ่ๆอย่างเดียวครับ ในระหว่างข้าวโพดเราก็จะปลูกพริกด้วยนะครับ ปลูกพริกทิ้งเอาไว้นี่ครับ พริกครับ ปลูกพริกป่าไว้ครับ ในระหว่างระหว่างแถวนะครับ พอตัดข้าวโพดแล้วเราก็จะดูแลพริกต่อไปนะครับ ตรงนี้ต้นมันเล็กนะครับ เรา ไม่ได้ค้ำเลยครับ เราปล่อยให้มัน มันงอกเองครับ ปล่อยตามธรรมชาติเลยครับ เป็นข้าวโพดขาวนะครับ ข้าวโพดขาว นี่ครับ ข้างหน้าแถวเราก็จะปลูกมะละกอด้วยนะครับ เน้นตามอัธยาศัยนะครับ นี่เป็นข้าวโพดเหลืองครับ ข้าวโพดเหลือง ข้าวโพดเหลืองตรงนี้ดินน่าจะไม่ค่อยดีครับ ต้น เล็กซะหน่อย ตรงนี้ก็ล้มหมดเลยนะครับ ล้มหมดเลย แล้วก็ปล่อยให้ประงกเองตามธรรมชาติเลยนะครับ ตรงนี้ปลูกก่อนตรงนู้นนะครับ แต่ต้นเล็กน่าจะดินไม่ดีครับ เดี๋ยวงวดหน้าเราต้อง ทำดินใหม่ครับ ทำดินใหม่ เป้าหมายครับ เป้าหมายที่ปลูกข้าวโพดนี้ครับ เพื่อทำเอาไว้ขาย ต้มไข่สงกรานต์นะครับ ทำเองขายเองนะครับ แต่ไม่แต่ไม่กินเองนะครับ นี่ครับศัตรูพืช ศัตรูพืชนะครับ นี่เราแบ่งปันนะครับ แบ่งปันที่อยู่ให้นะครับ เดี๋ยวไม่มีที่อยู่นะครับ นี่ซื้อเม็ดของสอนแดง ประมาณห้าถุงครับ ห้าถุงถุงละสามสิบบาท ได้แค่นี้ครับ แบบถุงเล็กๆนะครับ ตามร่องเราก็จะปลูกพริกนะครับตามร่องเราก็จะปลูกพริกไว้ พอหมดข้าวโพดแล้วก็จะเป็นพริกต่อไปครับ ตรงไหนที่แซมได้ก็แซมนะครับ ตามเห็น ตามชอบตามอัธยาศัยเลยครับ